จะต้องเอาไปต้อง
สวัสดีค่ะอยู่กับสมรชาแนลนะคะป้าจัดโปรสุดคุ้ม
ไม่ทำอะไรมันนะ ให้มันแบบถ้ามันจะไม่อยู่ก็ให้มันธรรมชาติไป
เราต้องเสีย
ไม่ให้เอาไปฆ่าไปอะไร
มีว่า
คนที่เอาแล้วต้องแบบอยากเลี้ยงวัวจริงๆแต่ลูกของวัวถ้ามันมีอ่ะ
ก็ขั้นหัวประหยัดกว่าไง
ถ้ามันคลอดลูกมาก็เอาไปขายได้แต่แม่มันอ่ะ
ก็คือว่ามันประหยัดนะ
ก็คือให้เอาไว้
คือบ่แหวนนะมือ
ทุกคนไม่ให้เอาไปฆ่าเพราะว่าเราเนี่ยมาเราต้องดู
มันคอยขึ้นไป คอยคิดว่า
เราต้องคัดดูก็จะต้องอาจจะมีคนอยากได้ทีนี้เราก็คือเอามาก่อนแล้วก็มาเลี้ยงดูไว้ก่อน
นี่ คิดเลย ใจ
เราจะหาคนที่เหมาะสมจริงๆที่อยากเลี้ยงจริงๆ
พูดก็หวังอยู่
ไปก็ได้เด้อ
เนาะแล้วค่อยให้ สุดแล้วคือได้2ตัวแม่ลูกทุกคนเพราะว่าลูกมันแบบว่า
ไปยังได้ไปเรียก
พอบอกว่า
คิดเอาไปเรียกทำไม
เห็นน้ำตาไหมทุกคนป้าตกใจมากเลยพี่นวัดถ่ายมาน้ำตามันยาวเลยน้ำตามันไหลตรงตามันอ่ะ
ไปเรียกนะ
คอยไป
ยาวเลย
คอยไปเรียกได้หน้าคอยก็ได้เด้อ
แล้วก็ ลูกมันก็แอบอยู่หลังกอไผ่
เพราะว่าถ้าจะถึงตลาด
แกก็ถ่ายรูปมาแล้วลูกมันก็ทำหน้าแบบ
เขาไม่ได้เรียกตัว
ว่า
มันก็จะตัวใหญ่
หรือไปกับแม่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยทุกคนป้าก็เลยถามว่าข้างหลัง
เออ
ตัวนอนมันต้อง
อ่ะเป็นลูกวัวหรือเปล่าเป็นลูกของวัวตัวนี้ไหม
ที่ตัวที่เราสื่อมาที่
เขาก็บอกว่าเป็นลูกเป็นแม่ลูกกัน
ตัวเนี่ยอาจจะบอกขาบอกขาย
ก็คือพร้
แม่
แต่มันตายเลย
อมจะเอาเข้าโรงเชือดอ่ะทุกคนป้าก็เลยบอกว่างั้นขอลูกมันด้วยได้ไหมขอลูกด้วย
สองตัว สองตัวทำกัน
แต่
ได้ไหมก็เลยบอกว่า
ตัวนี้ตัวแรกปุ๊บ มันตัวแรกเอาไว้คือเก่า
คือคิดราคาแบบ
อันนี้ตัวสองไว้
เรียกว่าเอาบุญด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ตัวตัวใหญ่ไปไหน
ก็เลยได้ 2 ตัวเดี๋ยวลูกมัน2กับแม่กับลูก
ก็ตัวแม่ตัวหนึ่ง
24,000
แม่มันไอ้ลูกมันตัวเมียหรือตัวผู้
ตัวเมียหมด
บนเอาไปตัว
พร้อมที่จะให้ชีวิตใหม่คือป้าเลือกตัวเมียเพราะว่า ป้าเลือกตัวเมียเพราะว่าตัวเมียเนี่ยมันพร้อมจะให้ชีวิตนะมันพร้อมที่จะให้ชีวิตให้ชีวิตให้ชีวิตเพราะตัวผู้เนี่ยมันให้ชีวิตไม่ได้ตอนนี้
อยู่หน้าว่างว่างได้
อืม
มันคลอดลูกก็ได้อะนะ
ทีว่าง
อืม
ไม่ยังอย่างอะไรแล้ว
ก็เลยเอาตัวเมีย
อืม
เพื่อจะได้มี
ต้องหาที่แรกนะ
วัวจะได้มีชีวิตใหม่ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆก็ต้องคัดคนที่แบบ จะมาเลี้ยงจริงๆไม่ใช่ว่าทำบุญแล้วก็แจกให้ใครก็แจกให้เลยนะป้าจะดูก่อนว่าเขาอยากจะเลี้ยงจริงๆแล้วเขาลำบากเขายากจน
อืม
แล้วเขาต้องการที่จะแบบเลี้ยงวัว เพื่อ เอาลูกวัว
เขาทุกคอ
ขายลูกวัวได้แต่ไม่ให้ค่าแม่อะไรมันนะ
เขาทุกขอครับ
ก็เลยได้2ตัวเดี๋ยววันอาทิตย์ตอนเช้าเขาจะมาส่ง
จะแยกแยะผู้เสียกับอะไรแล้วมีคนที่ทำงานแล้ว
ก็เป็นวันเกิดลุงวันที่17 สิงหาพอดีก็ทำบุญให้ลุงไปด้วย
คนเห็นเบียงซ้ำ
ทำให้ลุงได้ ไปโคกระบือทุกคน
อันทั้งพี่เขาทุกขอเด้อ ทั้งอยากจนทั้งอยากเลี้ยง
คอลลาเจนคอลลาเจนคอลลาเจน4กล่อง 1,200 นะคะคอลลาเจน4กล่อง 1,200 แล้วก็กาแฟ4กล่อง 1,100 ใครสนใจทักมาที่ LINE @TPSkinOfficial นะคะทุกคนนะ LINE @TPSkinOfficial นะคะ
ทักว่า
ทักเข้ามาหรอ
หน้าตา
ไม่อยากตอบเม่นหน้าขั้นเขียวอยู่ <laughs> เออ แมนบอ บอกใจบุญไม่ใจบุญก็เบิ่งเอาขอยขี้ข้านตอบ เออขึ้นเอาเท่านั้นล่ะ
ตายแล้วแมว ดู
คุณป้าน้อย ป้าแตนจ้าคอลลาเจน1โปรจ้าของป้าน้อยกาแฟ1โปร ให้ชิดค่ะเอาสันไว้
ชิดได้ ได้จริงๆชิด ดีใจด้วยชิด
ขายไปมาขายซอยกันป้าน้อยให้เท่าละโปรนึงแล้วโปรกาแฟ ให้แอดชิดมาสั่นว่า
รถกระบะไปแล้ว
กันบอก
มานั่งได้
กันบอกไป17 นาทีแล้ว
ค่ะขอบคุณนะคะ
แอดชิดได้เสยป่ะคุณเนเน่บอกว่า
กล่องใช่
คุณเนเน่บอกรับโปรคอลลาเจน1โปรค่ะมอบให้ป้าแตนค่ะ ขอบคุณค่ะ เห็นบ่กันกันได้กินคอลลาเจนของกัน
อย่าเรื่องงานทางกล้องเรื่องมือนี้
สำคัญเอาหน้าไม่กันเนี่ย
หาร้อยร้อยเดียว
เอาหน้ามาแน่เอาหน้าไม่กินแน่มืด
เอาเย็นด้วยเย็น
เอา ธรรมดา
มันมีแต่น้ำเย็นทั้งเบิด
อันเดียวเอามา
ธรรมดา
เย็นกามา
มันก็ธรรมดาเบิดหรอ
เย็นกามา เออทุกคน
น้ำเปล่า
ขายของทำมาหากินเนอะทำมาหากิน ป้าเย็นเออไปยังไม่ได้ดอก กินได้อยู่
เดี๋ยวจะเปิดเครื่องให้ก็ได้ให้กินน้ำร้อนก็ได้
เออเปิดซื้อแล้วกูว่ามันเป็นทำพระว่าเปิดไม่เลยว่าเปิดกับปีในคือเดียวมันถึง
ป้าหรือก็ได้
คนละอันบ่
แม่ตามหัวข้อทุกคนตามหัวข้อเลยชีวิตของเรามันต้องเดินต่อไปเรียนบอ
เปิดกระปิ
มันต้องเดินต่อไปค่ะ ป้าต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า เออเลี้ยงลูกไม่ได้เลี้ยงเต้าให้เลี้ยงลูก เต้าก็มีเลี้ยงเต้าหน่อยไปแล้ว
เปิดมีสระเอปิดผมมีสระเอ
กาแฟหนึ่งโปรค่ะป้า
กาแฟหนึ่งโปรคอลลาเจนหนึ่งโปร
แล้วถ้าก็บอกมาเลย
ป้าแมวบอกกาแฟหนึ่งโปรจ้าขอบคุณค่ะจัดไปจัดไปค่ะทักที่แอดมินได้เลยนะคะ
จัดไปแอดมิน สี่กล่องอ่ะ
โปรที่แล้วรถสั่งมาไม่ถึงเลยสั่งมาสั่งวาแมนบอกคุณรถ รถสั่งล่าสุดตอนไหนเนี่ยส่งเราส่งล่าสุดวันไหนวะแอน
วันที่เราไปขึ้นศาล
เราไปขึ้นศาล โอ้
แอนเพิ่ง
สงสัยมันค่าอยู่หันหลังคุณโรถด้วยอยู่กับลุงหมดละ
คุณโรสแอน
คุณรถแอดมาหาแอนใหม่แล้วค่ะ
ไม่ใช่แอน
ลุง
มาแพ็คของ
ป้าเขาขัดจังหวะแป๊บนึง
ได้
ที่ถามว่าลุงอายุเท่าไหร่จะเอาไปซื้อหอบอย
อ๋อ ลุงอายุ 49 ลุงอายุ 49
17 สิงหานี้ครบ
ลุงอายุ 49 ป้าอายุ 46 กลับเอา
ก็เลข9กับเลข6ตัวเดียวกันป้า
เออลุง 49 ป้า 46
17 ใน50วันบ่
นะ
17 ใน50วันบ่
ป้า
49ย่าง50ไง
ทะเบียนรถยายส่งมาให้ป้า
ก็ 17 50
ก็ถามวันนี้มันยังไม่17ไง
เอ๊ะลุงเกิดพศอะไร
หนึ่ง
19
19
19ก็
วันนี้มันยังไม่17ไงก็49อยู่17ก็50มันก็ถูกแล้วไง
17เนี่ยครบ49ถูกแล้ว
ก็ใช่49ใช่ไหมเจ็ดครบ49 49ย่าง50
แม่เขาแกเกิดพศ19
ตั้งล่ะตามนั้นล่ะ
ครับแจ้งให้ตัวเนาะ
นับมือเอานับนิ้วเอา
นับมือนับนิ้วเอา
เดี๋ยวเอานิ้วมือมา
ปัจจุบันเราจะมีตัวไปได้
เลข6กับเลข9เลขเดียวกันนะป้า
ฮะ
เลข6กับเลข9เลขตัวเดียวกันกับ
คิดเอาคิดเอาทุกคนคิดเอาคิดเอา อ่ะ
เหมือนทะเบียนรถยายเลย
อ่ะป้าแมวหนึ่งโปรให้ชีสจ้าใส่คุณสำอาง
ทะเบียนรถยายก็3
กูว่านะ
3
กูว่าจะสมมาหากินไกลๆไปกินได้
เอา ง่ายๆเอาง่ายๆละ
บอกว่าจะเอาจนได้ บอกว่าถ้าไม่ได้ไม่กลับบ้าน
มานั่งเอานั่งเอา
เสือ
คือว่าข้อแหมข้อแหงอยู่
สองโปรเลยนะพนะ
สร้างวาเนี่ย
โอ้ย
สองโปรแล้วพนะเด้อ
เด้อวันนั้น
ขอบคุณ
อันนี้68เลยเนาะ
ขอบคุณค่ะ
มัน
จะติดตามคลิปป้าเลย
ก็ได้จริงๆด้วยเสือ
คุณพิสมัยขอบคุณสำหรับสติ๊กเกอร์นะคะ
ไม่มีเน็ตเหรอ
ขอบคุณ FC ทุกคน
เน็ตมันรุดแล้วก็
จ้า
ได้ยัง
เน็ตมันมา
สู้ๆใจคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวสันว่าคือจริงๆขอโทษนะคะคุณป้าไม่ใช่แม่เลี้ยงเดี่ยวเลยเพราะว่ามีแม่ช่วยเลี้ยงเป็นขโยงเลย
ก็กดทิ้งแค่นั้นเอง
เดี๋ยวขโยงแม่ซีดูคือป้าไม่ใช่แม่เลี้ยงเดี่ยวนะ
ถ้
ป้ามีแม่ๆยายๆที่ช่วยเลี้ยง
เยอะๆนะต้องกดนะ
เต็มไปหมดเลยนะ
อะไรเดี๋ยวนะคะ
ใช้คำเดิมๆนะไม่ได้เปลี่ยนคำ
เป็นมีคุณแม่คุณยายเยอะๆเลยนะป้าไม่ใช่แม่เลี้ยงเดี่ยวแล้วก็ป้าไม่ใช่อยู่เดี่ยวๆด้วย
แอน
อย่าลืมคอลลาเจน4กล่อง 1,200 คอลลาเจน4กล่อง 1,200 ไม่รู้คิดถูกคิดแพงอะไรคิดตอนนี้แหละ แล้วก็กาแฟนะคะ กาแฟ4กล่อง 1,100 นะคะทุกคนกทมฝนตกแรงมากเลยจ้ามินิบาตน้ำสิเปียกฝนเด้ออัตชานก็มา
ใครจะซื้อกาแฟก็สั่งได้นะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ใครจะสั่งคอลลาเจนก็ได้
เห็นบอกว่าโทรหาพี่โอมหลายสายพี่โอมไม่รับ
กินทาหน้าก็มีนะคะ
พี่โอมบอกว่า
สบู่ก็มีใครจะ
แม่พ่อใหญ่โทรมาตั้งหลายสายไม่ได้รับเพราะว่าคุยกับแม่อยู่
ขอบคุณค่ะ
แม่เป็นชั่วโมงเลย
ไม่ได้ติดต่อ
ขอบคุณนะคะ
จะมาหรือไม่ได้มา
นางนี้ชิดมาไหมวันนี้มันนางเอาแต่กาแฟอย่างเดียว มัน
มาด้วยครับเอากาแฟไปยายทน
นาง มันนางบอกว่าจะเอาแต่กาแฟฮะเอาต้องเรียกพี่อะไม่
ไอ้ดอกบัว
สวัสดีค่ะ
เรียกยายไม่ได้ต้องเรียกพี่ทุกคนอ่ะ
สำหรับคลิปนี้
ชีวิตต้องเดินต่อไปนี่คือความเป็นจริงนะคะความเป็นจริง
ป้า
เจ็บไหมเจ็บจุกไหมจุกทุกคน
จัด สุดคุ้ม
แต่เราต้องลุกขึ้นมา เพื่อที่จะมีชีวิตที่ดีต่อไปนะแมนบอนะเต็มที่เต็มที่